กำลังไหลมา
สวัสดียามเช้าครับผม
ยามเช้าครับผม
แดดขึ้นแอบซ้ำ 7 โมงกว่าๆ มายามมอง ใส่ด่างไว้แต่เมื่อวานยามแลง ฝนตกเลยออกมาใส่ จักมันสิถืกบ่ถืก ฝนบ่ตกซ้ำอีก ตกเทื่อเดียวแล้วเลย มันถืกบ่แม่นมันเน่าหมดแล้วบ่ มาลุ้นนำกันครับผม ใส่หม่องนี้แหละ หม่องสระหม่องเก่านี่แหละ บ่ได้ไปใส่ไกลดอก
ได้ผ่านหนองเลยบ่
ได้ผ่านหนองเลย เอาถือไว้ดู มาไปคุณ
โอ้ย เบิ่งปลาเนาะ พุ้นน่ะ ปาด ขาวอักลาก ปลาขาวมน
ฟังก็จัก ยกเบิ่งว่าหันถืกอยู่ ยังแม่นมาถืกละฟังก็บ่จักดอก มันอยู่กลางๆ บ่ถืกคือบ่ ลูกเป็ดมาลง กินหมดแล้วบ่จัก เป็ดห้าหกตัวพุ้นลงมาหั่น ใส่มองแบบบ่ต้องลงน้ำ ปลดข้างหนึ่งแล้วก็มาสาวเอาอยู่อีกข้างหนึ่ง ว่าแม่นหลักมันล้มแล้วบ่ คือบ่เห็นหลัก ตกใจ ว่าแม่นหลักบ่เห็น
แต่จะบ่อยู่นี่ สาวมันขึ้นไปเลย สาวความพุ่นเลยบ่
สาวมานี่แหละ
จะไม่ต้องสาวไปต้องคุณ
ทั้งพูดสาวบ่ได้มันแต่ฟังลึก นี่แหละอยู่ฟังนี่แหละมาสาวเอาบัตร
บ่ข้างนี่ ข้างนี้จะมีบ่
จมเลย
บ่คุณน่ะ มอง อยู่ไกลๆคุณ มีแต่ปลาซิวมีแต่ปลาเตาะปลาขี้เดิด อือฮึ
ไก่ฟังบ่ใครอยากถือปลาขอบประฟัง
ก็ขึ้นมาต้องใส่ขอบฟัง
ตายเป็นผู้ตาย กระเดียดตายไว้
จม ว่าให้มาคั่ว ตักเฮ็ดปลาร้า ปลาขาวก็ลาบปลาขาวหมด ตัวเป็นๆสดๆ
ไม่ค่อยถือช่วง ที่เขาฟัง
นี่เด้ สดๆใหม่ๆดิ้นดุบๆๆตัวตายถึกแต่เป็นก็ตาย ตัวที่ถึกตอนเช้าติดตอนเช้าก็บ่ตาย อาจจะเดินให้ตายเบิด ตายแต่ใส่ติดตะเว้นเว้นหันตาย อันนี้เพิ่งจะตอนเช้าอ่ะ
คือภาพมันนำทาง
ตายปลาตาย แล้วก็จะมาเป็นหมู่เนาะ ก็จะติดเป็นหมู่ เอาหลุดลงไปน้ำเนาะ หลุดมองละปลา ปลาบูใหญ่
ไปบ่ได้แล้วไปก่อน ติดเป็นช่วง ต้องใส่เลาะกับฟัง
ปลาตัวกลางๆนะที่ได้ปลาสดๆเนี่ย นั่นๆๆหลุดหล่นหลุดออกเลยหันปลาหัน น่ะ
ไปก่อน มา
แต่มาก็จะมาเป็นหมู่เป็นฝูงๆอ๋อคุณ เพิ่นกำลังไหลมา หมู่นี่หมู่นี่ แต่มาเป็นก้อนเป็นหมู่ติดเป็นพืชเด้อ เด้ลอยออกแล้วหั่น โอ้ย เบิ่งหมู่นี่วะทีนี้ น่าวัดตายเบิด เพิ่นน่ะ ฟันกัน ไงคือลอยไปอย่างนั้นล่ะ โอ้ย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  ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เอาไปเฮ็ดปลาร้าปลาร้า เอาไปทำปลาร้า ก้มเก็บเอาด้วยนี่นะ
ปลาหลุดแล้วว่าปลาน่ะเป็นยัง
นี่ ปาดอันนั้นก้มเก็บเอานั่นน่ะมาปลาบูปลาบูใหญ่เบิ่งปลาบูใหญ่ติดมอง ปาดไปติดลักษณะใดคือติดได้
กิน
กินปลาได้เนาะ ก้มเอาแม่ก้มเก็บเอาแม่หั่น
ปลาขาว ปลาม่วงฝนตก อีกปลาบูตัวนึง พอดีได้ปลาบูต้ม ปลาขาวก็ตายพร้อมกัน เต็มเลย ตัวสดก็มีตัวตายก็มี ขาวอากลาก พอดีได้ก้อย
ก้มเก็บเอาดิ
ผลงานยามมื้อเช้า ได้เต็มมองเลย สายแล้วที่ได้กลับบ้านแล้ว เก็บปลามันล่วงก่อน เอ้ยอยู่ลึกๆพุ่นเนาะ โอ้ย
เก็บเชือก
จะได้จบคลิปไว้ครับนี่ครับผม สายแล้วได้เข้าบ้านแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อ พอกันคลิปต่อไปครับผม